ค่ะนะคะซึ่งก็มากันหลายท่านทีเดียวนะคะที่มาติดตามในครั้งนี้นะคะ
ต้อนรับ ท่านประธานและก็คณะกรรมการในวันนี้ ก็ผมขออนุญาตนำเรียนข้อมูลนะครับ จังหวัดตรังมีเขตปกครองจำนวน สิบหก ตำบล รายได้เฉลี่ยครัวเรือนนะครับอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่น บาทต่อปี
นำคณะท่านสมาชิกวุฒิสภาครับมาพบปะกับทุกท่านครับหลายท่าน คุ้นเคยดีที่วุฒิสภานะครับที่เดินทางมาพบกับพวกเราในวันนี้ครับวันนี้ครับผมชาวกิจค้าครับ เป็นการควบคุมนโยบายนะครับที่ทำให้การดำเนิน นั่งอยู่ริมฝั่งนี้นะครับ นะครับธวัชสุรบาลครับท่านเป็นคนจังหวัดตรังด้วยนะครับ นะครับผมท่านกับพวกเราครับ
เป็นคณะกรรมการซึ่งทางสภาจัดขึ้นนะครับ ประมาณเก้า เก้าจุดทั่วประเทศนะครับซึ่งตรงนี้ก็ภาคใต้ตอนล่างพวกเราเวลาจะไปที่ไหนเนี่ยเราจะไปพร้อมๆกัน แต่ว่าหลักการ
แล้วก็ภูมิใจกับ ที่ว่าเจ้ามาชิกวุฒิสภา แล้วก็ผีก็ยินดีต้อนรับครับ โดยบริบทภาพรวมนะครับ ปืน
ทั้งสิ้นนะครับ ต้องเป็นอำนาจของกกตเท่านั้นนะครับอยากจะเรียนให้พวกเราทราบ
หนึ่งสอง
กล้องนี้หน่อยนะ
เปลี่ยนนะคะมีการ ปลูกไม้ผล มีการ บริเวณ บริเวณรอบแปลงนะคะ
ต้มโกนตัวรับถ้ารับโกนตัวต้มมันมันเละ ต้มโกนลบน้ำปลา ไปจุ่มกับไอ้พวกนี้คือไม่กับตัวงู
ใบไม้เราขึ้นมา
แต่เดี๋ยวมันโบเดียนโบเดียนมันคุณสมบัติของมันมันทิ้งตั้งหลานที่
ที่เป็นปุ๋ย
คุยขึ้นเรื่อยเตียเรียงนี่ครับมันมัน ที่วัว
เป็นโล่
เป็นลูกผมค่ายอยู่โลหนึ่งสามสิบห้าบาทแต่เจ้าว่าถ้ามาจิกหรือว่า
ของนายสุวรรณ เขตหมู่ที่เก้าตำบลเขากอบ จุดที่สองสามนะครับตรงนี้ การเข้าร่วมรับฟังความคิดเห็นในครั้งนี้มีกลุ่มอุตสาหกรรม สมาชิกสภาเกษตรกรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจำนวน แปดสิบ คน มีความสุขมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับมีความสงบเรียบร้อย มีความพวกเรานะครับคนตรังแล้วก็พื้นที่ ที่เป็นเกษตรกรทุกท่าน
หมายหรืออะไรที่มันมีปัญหา
ที่เป็นอุปสรรคเพราะทุกวันนี้บางครั้งนะครับ กฎหมายอาจจะเป็น
ขอเสียงปรบมือให้กับท่านกมลรอดคลายครับ ท่านนะครับ เป็นคนท่านท่านเป็นที่ปรึกษาของคณะกรรมการครับท่านสุนทรชาวกิจคาครับฤทธิ์ระเดชอามัดครับ ท่านนะครับเป็นกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองนะครับผมนะครับ ท่านถัดไปครับท่านขอเสียงปรบมือให้กับท่านธวัชสุรบาลครับ นะครับดำรงตำแหน่งเป็นเทคโนโลยีสารสนเทศการสื่อสารและการโทรคมนาคมครับท่านถัดไปครับขอเสียงปรบมือให้กับท่านพลตำรวจตรี
นวัฒน์เป็นประธานของการเกษตรท่าน วิรัตเป็นประธานของแรงงานอันนี้
จะให้ทาง ถ้าว่าทางสหกรณ์ก็จะมี
ภาวะแล้งมานะฮะแล้วปีหกแปดเนี่ยก็คิดว่าเราไม่น่าจะมีช่วงพีคของคน
แล้วก็ประสานงานโดยโดยงานของส่วนของในในข้าราชการประจำเนี่ย
เดี๋ยววันนี้ ท่านตวัดต้องมา เอ่อผมจะบอก
เดี๋ยวก่อนที่จะได้ พูดคุยกันนะครับการอยากที่จะที่ตัวนี้ว่าต้องแหลกตำแหลกเม็ด ในเลขอาจจะแตกต่างกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็คือว่าถ้าสอดซ้อนี่ผ่านก็ผ่านแต่ขับรถนะครับ ซึ่งการแต่โซ่วอนี่ ออกกฎหมาย ควบคุมกำกับการบริหารจัดการแผ่นดินที่เสนอปัญหาราคาข้าวตกต่ำเนี่ยนะครับให้อภิปรายในสภานะครับผมนำเสนอไปนะครับที่จะไปน้องปัตตานีก็เห็นว่าหน้าที่จะให้ได้มารับฟังปัญหาที่น้อง ยังเป็นกำนันอยู่เลยครับตอนนั้นนะครับก็สมัครโซโวนะครับเพราะฉะนั้นที่ข่าวความมา แต่เช้านี่ก็ไปเตะ